กินกล้วยกันด้วยนะครับ ตอนเช้า เอาหนึ่งไม่กิน กล้วยก็กิน2 ลูกมะนาวก็2 ลูก มะนาวก็ลูกโตๆ เราจะกินหมดไหมเนี่ยครับ จะกินทุกวันวันละ2 ลูกไม่กิน กล้วยก็กิน2 ลูกมะนาวก็2 ลูก กินเพื่ออะไรครับ ก็คือกินแล้วก็ระบายง่าย หอม เปรี้ยวๆหอมหอมหอม น้ำผึ้ง <coughs> แก้ว ไม่กิน กล้วยก็กิน2 ลูกมะนาวก็2 ลูก กิน น้ำมะนาวกันน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งอร่อย ลองดูนะครับอ้าวชนแจ๊ ชื่นใจ ผ่านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆสักปีนะให้กำลังใจ ก็คือกินแล้วก็ระบายง่าย ไม่ค่อยเป็นโรคกระเพาะโรคกระเพาะไม่เป็นเลยกินกล้วยทุกวัน ก็ดื่ม น้ำมะนาวเข้าไป ประทานโทษครับอ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ พามาดื่มมะนาวกันครับขอบคุณครับผม สักหนึ่ง <coughs> ลูกก่อน ก็คือกินแล้วก็ระบายง่าย <coughs> ประทานโทษ <coughs> กินกล้วยกันด้วย <coughs> ออกเปรี้ยวแล้วก็ <coughs> อยากได้ตังก็เอามะนาวมาขาย หามะนาวแค่นี้ก็ได้แล้วนะ20 บาท <coughs> ประทานโทษ <coughs> กินกล้วยกันด้วย <coughs> ออกเปรี้ยวแล้วก็มะนาวก็ลูกโตๆ เราจะกินหมดไหมเนี่ยครับ จะกินทุกวันวันละ2 ลูกหอม เปรี้ยวๆหอมหอมหอม น้ำผึ้ง <coughs> เราก็กินเพื่อ ตอนเช้า ก็กระหายหิว ไม่ไปกินหอม เปรี้ยวๆหอมหอมหอม น้ำผึ้ง <coughs> ผ่านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆสักปีนะให้กำลังใจ ประทานโทษครับอ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ พามาดื่มมะนาวกันครับขอบคุณครับผม <coughs> ไม่ค่อยเป็นโรคกระเพาะโรคกระเพาะไม่เป็นเลยกินกล้วยทุกวัน ก็ดื่ม น้ำมะนาวเข้าไป ผ่านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆสักปีนะให้กำลังใจ แล้ว สักหนึ่ง <coughs> ลูกก่อน ตอนเช้ากิน2 ลูกตอนเช้ากินแต่ตอนเช้า เที่ยงไม่กิน เย็นก็สักหนึ่ง <coughs> ลูกก่อน ตอนเช้ากิน2 ลูกตอนเช้ากินแต่ตอนเช้า เที่ยงไม่กิน เย็นก็เพื่อไม่หวังว่าเดือน2 เดือนนะเราหวังว่า <coughs> ประมาณปีหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆสักปีหนึ่งอีก ก็กินแล้วก็ระบายง่าย กินกล้วยกันด้วยนะครับ ตอนเช้า เอาหนึ่งเพื่อไม่หวังว่าเดือน2 เดือนนะเราหวังว่า <coughs> ประมาณปีหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆสักปีหนึ่งอีกสักหนึ่ง <coughs> ลูกก่อน <coughs> เราก็กินเพื่อ ตอนเช้า ก็กระหายหิว ไม่ไปกินกล้วยกันด้วยนะครับ ตอนเช้า เอาหนึ่ง กินกล้วยกันด้วยนะครับ ตอนเช้า เอาหนึ่ง ตอนเช้ากิน2 ลูกตอนเช้ากินแต่ตอนเช้า เที่ยงไม่กิน เย็นก็กาแฟ กินเพื่อบำรุงร่างกายของเรา <coughs> เราก็กินเพื่อ ตอนเช้า ก็กระหายหิว ไม่ไปกินมะนาวกับลูกโตๆ เราจะกินหมดไหมเนี่ยครับ จะกินทุกวันวันละ2 ลูกทำไปเลยครับ <coughs> ขยันไว้ อดทนไว้ ทำอะไรก็ทำลงไป แล้ว <coughs> ไม่ค่อยเป็นโรคกระเพาะโรคกระเพาะไม่เป็นเลยกินกล้วยทุกวัน ก็ดื่ม น้ำมะนาวเข้าไป ชื่นใจหอม เปรี้ยวๆหอมหอมหอม น้ำผึ้ง <coughs> ก็กินแล้วก็ระบายง่าย หอม เปรี้ยวๆหอมหอมหอม น้ำผึ้ง <coughs> ทำไปเลยครับ <coughs> ขยันไว้ อดทนไว้ ทำอะไรก็ทำลงไป กินเพื่ออะไรครับเพื่อไม่หวังว่าเดือน2 เดือนนะเราหวังว่า <coughs> ประมาณปีหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆสักปีหนึ่งอีกทำไปเลยครับ <coughs> ขยันไว้ อดทนไว้ ทำอะไรก็ทำลงไป แบบ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ ได้อะไรแล้วก็ส่งลงไปกิจกรรมอะไรแล้วก็ ส่งลงไปเลย ครับ เรานะครับ ได้อะไรแล้วก็ส่งลงไปกิจกรรมอะไรแล้วก็ ส่งลงไปเลย ครับ เรามะนาวกับลูกโตๆ เราจะกินหมดไหมเนี่ยครับ จะกินทุกวันวันละ2 ลูก กินกล้วยกันด้วยนะครับ ตอนเช้า เอาหนึ่ง กินเพื่ออะไรครับแอ้ว เพื่อไม่หวังว่าเดือนสองเดือนนะเราหวังว่า <coughs> ประมาณปีหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆสักปีหนึ่งอีกกาแฟ กินเพื่อบำรุงร่างกายของเรา ก็กินแล้วก็ระบายง่าย ผ่านแล้วก็ทำไปเรื่อยๆสักปีนะให้กำลังใจ กาแฟ